ถ้าถนนที่แบบคนเยอะอ่ะมันก็ ไม่แนะนำให้ขี่เนาะเพราะว่า มันชิบหายกันหมดแหละตอนนี้ไม่รู้ว่ากูก็จะพาทุกคนชิบหายกันหมดเปล่าไม่รู้นะ โอเคสวัสดีครับทุกคนก็ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะก็ลองมาฟังเสียงท่อ ตอนที่ขี่อยู่เนาะมันจะเสียงมันจะ ประมาณไหน ก็ลองมาฟังเสียงท่อเนาะตอนนี้ก็มึงได้แล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้ขี่มา เสียงมัน จะออกมาแหลมเนาะแหลมกว่าเดิม ก็เสียงมันก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะ ลองขี่เส้นนี้ก่อนนะว่าเสียงล้อสูบมาเป็นยังไงเนาะผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้เท่าไหร่เนาะ ก็ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่า CBR คันนี้เนาะก็ ข้างๆมันจะล่อมันจะมาชาร์จนิดหนึ่งเนาะ ว่ามันปีตัวนี้ก็ตัวปีแรกเนาะปี 2015 มันก็แบบล่อมันจะมาช้านิดหนึ่ง ก็ปี 15หรือ 16 มันก็ถ้าเป็น C 2018 ก็ไม่ต่างกันมากเนาะมันก็เพราะว่าเลม้ามันก็ได้มาแค่แบบ ก็เพิ่มเลม้าไม่ 3-4 ตัวเองเนาะ ก็เห็นว่าถนนมันจะไม่เรียบนะครับก็อันตรายนิดนึงเนาะ แนะนำต้องดูถนนก่อนนะ ก็ทำได้ไม่เท่าไหร่นะทุกคนก็ ที่ขี่มาก็มันก็230เพราะว่า ก็ที่อย่างที่บอกไปเนาะก็ CBR มันก็ CBR 650 F มันก็หลักไอ้นี่ ไม่ใช่ราคาดิ ล่อข้างๆมันมาช้าเนาะถ้าเป็นเส้นเนี้ยมาตัวพันมันก็ทำได้เยอะกว่าของ CBR เนาะเพราะว่าล่อมันมาไวกว่า แล้วถนนข้างๆมันจะ ไอ้นี่เคยมาครั้งคือแบบก่อนหน้านี้ผมมาแล้วแหละก่อนหน้านี้ผมเคยมาครั้งหนึ่ง ก็นานมาแล้วเนาะก็ปีที่ถ้าจำไม่ผิดก็ปีที่แล้วแหละ ถ้าจำไม่ผิดก็ปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ถ้าแบบ ใครที่แบบอยากจะลองเนาะก็แนะนำให้ถนนที่แบบ โล่งๆเนาะแล้วก็แนะนำให้ดูถนนว่ามัน จะขรุขระไหมแล้วมีท่อระบายไหมเมื่อกี้ขี่มามันก็ เห็น ท่อระบายเนาะฝันท่อระบายไว้ ก็ ถ้าแบบรถที่ไม่มีการสะบัดมันก็อันตรายเนาะ ถ้าแบบ200นี่ก็แบบ เอาไม่อยู่แล้ว ก็หน้ามันสะบัดเนาะถ้าหน้ามันสะบัดหน้าไปมันก็หลังมันก็ไปแหละหลังมันก็ไม่อยู่ แต่หลังสะบัดไม่เท่าไหร่หรอกถ้าหลังสะบัดเนี่ยไม่เป็นไรถ้าหน้าสะบัดเนี่ย ก็อันตรายเนาะ ก็แนะนำให้ทุกคนหาที่แบบถนนที่แบบโล่งๆเนาะ ถ้าใครที่แบบอยากจะลองท่อหรือว่าอยากจะฟังเสียงท่อล่อสูงๆเนาะแล้วก็แบบ อยากรู้ว่าความเร็วคน ตัวรถเราเองเนี่ยมันจะความเร็วมันจะอยู่ประมาณไหน แล้วก็ล่อมันจะขึ้นช้าไหมหรือขึ้นเร็วเปล่าก็ ผมแนะนำให้ทุกคนแบบหาถนนที่แบบเส้นนอกเนาะเขาเรียกว่าเส้นนอกอันนี้ก็เส้นนอกเหมือนกันแหละ อันนี้ถนนเส้นนอกเนาะไม่ใช่ถนนเส้นใหญ่เนาะถ้าถนนเส้นใหญ่มันจะอยู่ หัวเลยอยู่หัวถ้าถนนที่แบบคนเยอะอ่ะมันก็ ไม่แนะนำให้ขี่เนาะเพราะว่า มันชิบหายกันหมดแหละ เราจะได้ขี่อย่างสบายใจเนาะแล้วก็ ของเอเขาก็สบายใจด้วยเพราะว่า ไม่งั้น คนที่ขี่บิ๊กไบค์มันก็ชิบหายกันหมดแหละ ตอนนี้ไม่รู้ว่ากูก็จะพาทุกคนชิบหายกันหมดเปล่าไม่รู้นะ โอเคยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับก็อย่าลืมนะทุกคนถ้าใครที่แบบ อยากจะลองดูก็ หาถนนที่โล่งๆแล้วก็หาถนนเส้นนอกเนาะจะได้ ไม่พาของไปเดือดร้อน จะได้ ของเขาก็ขี่รถสบายใจเนาะเราก็ขี่รถสบายใจและชาวบ้านเขาก็ไม่เดือดร้อนไปด้วยโอเคยังไงก็เจอกันทุกคนบ๊ายบาย